สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ไทยชั้นป ห้า นะครับเราก็พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับใน คราวนี้ก็เป็นครั้งที่แปดนะครับของภาคเรียนที่สอง เราได้พูดกันนะครับถึงผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยานะครับในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึง เรื่องของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับซึ่งมีงานให้นักเรียนทำด้วยว่ามี พระราชกรณียกิจที่สำคัญเนี่ยอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็พอที่จะรู้แล้วเดี๋ยววันนี้ครูมาเฉลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษากันอีกหนึ่งพระองค์นะครับ นี่ก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ เราทราบกันแล้วนะว่าสมัยอาณาจักรอยุธยาเนี่ยนะครับ มีกษัตริย์ปกครองเนี่ยหลายพระองค์เลยเป็นอาณาจักรที่ปกครองนะครับประเทศของเราอย่างยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะแบ่งด้วยกันทั้งหมด ห้า ราชวงศ์มีกษัตริย์ทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์นะพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับหรือบุคคลสำคัญต่างๆเนี่ยก็เป็นคนที่นะมีประวัติมีผลงานนะครับที่เราควรจะเอามาศึกษานะเราจะได้รู้ว่าเราคือใครเรามาจากไหนทำไมเราจึง มีความเป็นปึกแผ่นนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ พระองค์ต่อมาที่เราจะมาศึกษากันนะครับนะก็คือรูปนี้นะครับรูปเหรียญรูปนี้นะครับก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับถ้าเราจะแบ่งออกเป็นก็สามระยะด้วยกันนะเราว่าไปแล้วในระยะที่หนึ่งนะก็คือ อยุธยาตอนต้น นะ ส่วนนี้ก็คืออยุธยาตอนกลางนะครับอยุธยาตอนกลางเนี่ยก็มีนะสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับได้มาวางรากฐานนะวางรากฐานในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับมีการขยายมีการปรับระบบของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับให้กว้างขวางไปด้วยนะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาในเรื่องผลงานนะครับของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็คือต้องการอยากจะให้นักเรียนบอกประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญ นะครับในสมัยอยุธยาที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เราก็คงจะบอกได้เป็นหนึ่งพระองค์แล้วนะครับจากงานเมื่อคราวที่แล้วนะครับก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับแล้วเรามาจะมาต่อกันในพระองค์ที่สองนะครับก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยนะครับงานแบบฝึกหัดในชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงที่เจ็ดกันมาก่อนนะครับนักเรียนก็หยิบสมุดของนักเรียนขึ้นมาแล้วก็มาดูซิว่าสิ่งที่นักเรียนเขียนกับสิ่งที่ครูเฉลยเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นะครับไม่จำเป็นจะต้องเขียน เหมือนกับที่ครูตอบนะถ้ามันไปในแนวทางเดียวกันนะถึงจะไม่ครบทุกข้อนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องแก้แต่ถ้าจะให้ดีนะอยากจะเติมไปเพื่อนะความสมบูรณ์ได้ก็เยี่ยมเลยนะมาดูนะครับคราวที่แล้วถามเพียงข้อเดียวว่า พระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับมันได้แก่อะไรบ้างนะ พระราชกรณียกิจนะครับก็คือสิ่งที่พระราชาทรงกระทำ อันที่หนึ่งเลยก็คือเด่นมากเลยของนะพระเจ้าอู่ทองก็คือหนึ่งทรงสถาปนากรุง ศรีอยุธยานะครับเหมือนที่เราได้เรียนกันไปว่าท่านเป็นผู้นะเลือกที่จะตั้งอาณาจักรนั่งตั้งนะพื้นที่นะครับเมืองหลวงเนี่ยที่เป็นลักษณะของเกาะนะมีแม่น้ำล้อมรอบสามสายนะครับนั่นก็คือ ไอเออเจ้าพระยาป่าสักลพบุรีนะครับนั่นคือแม่น้ำที่เรานะรู้แล้วนะมาดูข้อสองบางทรงวางระเบียบการปกครองบ้านเมืองนะโดยการแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายที่เรียกว่าจตุสดมนะ เราเรียนกันเรื่องนี้ตั้งแต่เทอมเทอมที่หนึ่งแหละนะครับจตุสดมจตุแปลว่าสี่นะก็คือเวียงวังคังนาหรือกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนานะเราก็คงจะรู้แล้วว่ากรมเวียง ดูแลเกี่ยวกับอะไรนะ กรมวังดูแลเกี่ยวกับอะไรกรมคลังกรมนาอ่ะแต่ถ้าเรานะอาจจะลืมเดี๋ยวครูทวนให้นะครับกรมเวียงก็คือเหมือนตำรวจนะก็คือดูแลความสงบเรียบร้อยนะ บังคับใช้กฎหมายไม่ให้มีลักวิ่งชิงปล้นนะครับการทะเลาะวิวาทกันนะอย่างนี้ก็เรียกว่า นะกรมเวียง กรมวังก็คือดูแลวังดูแลกษัตริย์นะกรมคลังก็คือจัดเก็บจัดหารายได้ของแผ่นดินของอาณาจักรนะกรมนาก็คือจัดเก็บภาษีที่ดินที่นาแล้วก็หาเสบียงสำหรับนะการทำศึกสงครามนะนี่ก็คือนะ จำแบบง่ายๆข้อสามทรงประกาศใช้กฎหมายปกครองบ้านเมืองนะสี่ทรงขยายอำนาจไปยังอาณาจักรสุโขทัยนะครับก็อย่างที่เรารู้ว่าอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยนะครับอยู่ตอนตอนบนของประเทศหรือภาคเหนือนะต่อมาตอนกลางก็คืออาณาจักรอยุธยาพอจากอยุธยาเนี่ยพอมีความเข้มแข็งก็ขยายขยายขยายพอมันไปชนกับด้านบนเห็นไหมก็ไปผนวกนะครับไปหลอมรวมนะไปควบรวมนะอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยให้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่นะพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับได้ดำเนินการนะครับ มาดูแบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้กันบ้างนะครับว่า แบบฝึกหัดในภาคเรียนที่สองในชั่วโมงที่แปดนะครับนักเรียนมีอยู่ข้อเดียวเหมือนกันแต่อาจจะ ต้องคิดวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับนะความรู้มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ มีคำถามนะครับนักเรียนก็เขียนบนหัวกระดาษเหมือนเดิมว่าแบบฝึกหัดภาคเรียนที่สองชั่วโมงที่แปดแล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดง สองเส้นนะครับ แล้วก็ลอกโจทย์ไปข้อหนึ่งนะ ในเครื่องหมายคำพูดนะครับสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคมนะปิดเครื่องหมายคำพูด แล้วก็เขียนว่าจงอธิบายคำว่าศักดินามาพอเข้าใจเออนักเรียนเคยได้ยินคำคำว่าศักดินาไหมครับนะ นักเรียนอาจจะหาความรู้ได้จากหนังสือก็ได้นะครับในหนังสือประวัติศาสตร์สายชั้นป ป ห้า ของเราเล่มนี้นะครับนะถ้านักเรียนเปิดมาที่หน้าห้าสิบสองนักเรียนจะเจอตรงนี้นะครับสีส้มๆนี่นะแต่ครูจะไม่อ่านให้ฟังนะครับถ้านักเรียนอยากรู้ นักเรียนไปดูในตรงนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนจะไป search ไปพิมพ์นะใน นะอินเทอร์เน็ตในพจนานุกรมหรือเปิดพจนานุกรมก็ได้ดูว่าคำนี้หมายถึงอะไรนักเรียนก็นะเอามาเขียนหรืออธิบายอธิบายแปลว่าไม่ใช่ไปลอกมานะครับก็คือเอามาเขียนในรูปแบบของ สำนวนของนักเรียนเองนะตามความเข้าใจของเราเองนะครับไม่ต้องถูกต้องตาม หลักหนังสือนะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เอาแค่พอเข้าใจว่านะครับ ศักดินาเนี่ยนะครับมันมีความหมายว่าอย่างไรนะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ อ้าวมาว่ากันนะครับ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับเขาบอกไว้ที่บรรทัดนะที่สองด้านบนเนี่ยนะเขาบอกว่า ปกครองระหว่างพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสองพันสามร้อยโทษทีสองพันสามสิบเอ็ดพระองค์ทรงปกครองนานที่สุดในสมัยอยุธยาถึงสี่สิบปีนะ ในสมัยนะครับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะมีกษัตริย์ปกครองมากมายหลายพระองค์เลยแต่ว่า บางพระองค์ก็อยู่กันเป็นหลักเดือนบางคนก็อยู่เป็นหลักปีหรือหลายๆปีแต่พระองค์ปกครองได้ยาวนานที่สุดเลยนะในนะสมัยของอยุธยาเนี่ยถึงสี่สิบปีนะอะไรทำให้อาณาจักรมันเข้มแข็งไม่มีการ เอ่อแย่งชิงอำนาจนะครับท่านปกครองได้ยาวนานมันก็เลยทำให้ประเทศบ้านเมืองมีความเป็นปึกแผ่นเอามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับ ด้านการเมืองการปกครองเอามาดูนะครับจุดที่หนึ่งจุดนี้นะเขาบอกว่าอย่างไร ทรงจัดระเบียบ การบริหารราชการแผ่นดินทรงได้แบ่งการปกครองออกเป็นฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหาร ท่านเนี่ยได้มองนะการ จัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองที่วางรากฐานไว้เนี่ยนะครับที่เรามีการวาดวงเห็นไหมมีการปกครองนะครับส่วนกลางและก็ส่วนหัวเมืองนะครับที่เราได้เรียนกันไปเมื่อเทอมที่แล้ว ก็จะพบว่ามันมีเมืองลูกหลวงนะครับ เมืองหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกหัวเมืองพระยามหานครนะครับเมืองประเทศราชนั่นก็คือการจัดระเบียบแบบเก่านะแต่พอท่านมาขึ้นครองราชย์เนี่ยท่านก็เลยได้มีการไปมองดูซิว่าปัญหามันเกิดจากอะไรก็เพราะว่าการแย่งชิงอำนาจกันที่เกิดขึ้นในก่อนสมัยของท่านเนี่ยนะก็เพราะว่าการปกครองหรือการควบคุมกำลังพลเนี่ยนะครับมัน ให้อำนาจมากเกินไปท่านก็เลยมีการนะแบ่งการปกครองออกเป็นฝ่ายพลเรือนก็คือนะคนนี้ดูแลเกี่ยวข้องกับราษฎรประชาชนคนนี้ดูแลเกี่ยวกับฝ่ายการทหารนะซึ่งมันก็เลยทำให้การดูแลระบบราชการฝ่ายต่างๆเนี่ยนะครับมันนะดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะทรงจัดระเบียบนะ ทรงจัดระเบียบการปกครองหัวเมืองนะครับทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคมเห็นตัวแดงๆนี้ไหมครับ เหมือนในคำถามเลยไหมครับนะคำถามก็บอกว่านะ ทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคม แล้วศักดินามันคืออะไรอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะศักดินาเนี่ยเคยได้ยินคำว่ายศถาบรรดาศักดิ์ไหมครับนะสำนวนที่เรียกว่ายศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยนะครับก็คือว่า ยศตำแหน่งนะครับเกียรติยศต่างๆเนี่ยยศตำแหน่งเนี่ยเขาจะใช้ ที่นาหรือที่ดินเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดฐานะทางสังคม นะครับเขาบอกว่าอย่างไรต่อจากตัวแดงๆนะครับเห็นไหมเขาบอกว่า ทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคมซึ่งถือเป็นการกำหนดหน้าที่ ความรับผิดชอบ สถานะหรือชนชั้นของคนในสังคมและอำนาจในการถือครอง นะครับที่ดิน ท่านเนี่ยได้ วางเรื่องของศักดินาคือการกำหนดนะครับบทบาทฐานะนะครับของคนในสังคม นักเรียนจำได้ไหมครับว่าฐานะของคนในสังคมเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ชนชั้น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือ สองชนชั้นถูกไหมครับชนชั้นอะไรบ้างชนชั้นปกครองกับชนชั้นผู้ถูกปกครอง ชนชั้นปกครองแบ่งออกเป็นกี่ชนชั้น ตอบได้ไหมครับชนชั้นปกครองแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามชนชั้นด้วยกัน ชนชั้นที่หนึ่งก็คือพระมหากษัตริย์นะเป็นเจ้าของแผ่นดินหรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับดังนั้นถามว่ากษัตริย์จะมีที่ดินกี่ไร่อ่าเขาใช้ไร่นะเป็นตัวแบ่ง คำตอบก็คือพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของแผ่นดินทุกตารางนิ้วในอาณาจักรเป็นของพระองค์นะ ท่านเป็นเจ้าของทั้งแผ่นดินเลยดังนั้นนับไม่ได้มีมากเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะทั้งแผ่นดิน เมื่อมีกษัตริย์นะกษัตริย์มีหนึ่ง สองก็คือเจ้านาย เจ้านายคือใครก็คือ ญาตินะญาติของกษัตริย์ลูกของกษัตริย์นะ แล้วก็ญาติญาติของกษัตริย์คนที่สืบเชื้อสายเดียวกับกษัตริย์นั่นแหละนั่นก็คือคนที่เป็น เจ้านาย เจ้านายเนี่ยก็จะมีเป็นหลักพูดง่ายหลักหมื่นหลักแสนนะถ้าเจ้านายชั้นสูงเลยก็อาจจะมีทักแสนถึงแสนห้า ไร่นะหนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นไร่ นะแต่ถ้าเกิดเจ้านายลดหลั่นลงไปตามศักดิ์นะก็อาจจะมีนะจากหลักแสนก็เป็นหลักหมื่นนะหรือถ้าเกิดว่านะศักดิ์ต่ำหน่อยหนึ่งอาจจะมีเป็นหลักพัน นะนั่นก็คือ เจ้านาย และขุนนางล่ะขุนนางก็คือข้าราชการหรือราษฎรที่ถวายตัวนะรับใช้ก็จะมีขุนนางชั้นสูงกับขุนนางนะรองลงมาเหมือนกัน ดังนั้นแล้วถามว่าแล้วขุนนางชั้นสูงอาจจะมีเป็นแสนไร่ก็ได้ นะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นหลักพันหลักหมื่น นะ เป็นหลักพันไร่เป็นหลักหมื่นไร่นะหรือถ้าเกิดว่าขุนนางชั้นล่างก็อาจจะมีเป็นหลักร้อยไร่นะ นะเป็นร้อยเป็นพัน นะเป็นร้อยเป็นพัน เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังใหม่นะครับมีอะไรอีก ก็มี ผู้ถูกปกครองผู้ถูกปกครองคือใครผู้ถูกปกครองก็คือคนที่ไม่มีอำนาจนะสามอันแรกก็คือผู้ที่มีอำนาจส่วนผู้ถูกปกครองก็คือไพร่ไพร่ก็คือราษฎรก็คือประชาชนเหมือนพวกเรานี่แหละนะครับดังนั้นราษฎรเนี่ยก็จะมีเป็น หลักสิบ นะ หลักสิบบางคนอาจจะมียี่สิบ สามสิบ ห้าสิบนะหรืออาจถ้ามีมากก็อาจจะมีแค่สักร้อยหนึ่งนะก็คือเป็นหลักสิบหรือหลักร้อย แต่ร้อยก็คือร้อยต้นๆแล้วมีอะไรอีกทาสทาสก็คือคนที่ต่ำที่สุดในสังคมเลยนะก็มีหลักหน่วยก็คือมีห้านะมีน้อยกว่านั้นก็ได้แต่เขาก็ใช้หลักเนี่ยนะครับเอาสรุปใหม่นะจากล่างขึ้นไปหาบนเลยนะอ้าว ทาสมีหลักหน่วย ไพร่มีหลักสิบ ขุนนาง มีหลักร้อยหลักพัน ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ก็มี หลักพันไปถึงหลักหมื่นอ่าครูย่อยให้ แล้วเจ้านายก็คือหลักหมื่นไปถึงหลักแสน นะครับแล้วใครต่อก็คือกษัตริย์กษัตริย์ก็คือเป็นเจ้าของทั้งหมดเลยนะครับเอาของทุกๆคนมารวมกันเป็นของกษัตริย์นะนั่นก็คือระบบที่เรียกว่าศักดินาก็คือการ กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบฐานะของชนชั้นของคนในสังคม และอำนาจในการถือครองนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของระบบอ่ะเดี๋ยวครูอ่านในหนังสือให้ฟังดีกว่าเผื่อใครนะไม่ได้ไปอ่านนะอ่านตรงไหนตัวสีส้มๆตรงนี้นะครับ ศักดินาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นกฎเกณฑ์ของสังคมทำให้มีการแบ่งประชาชนออกเป็นหลายชนชั้น ซึ่งศักดินาเป็นการกำหนดสิทธิ์ในการถือครองที่ดิน รวมถึงจำนวนไพร่พล เกณฑ์การปรับไหมและลำดับในการเข้าเฝ้าด้วยนะครับก็คือคนแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้นะ เออเขาเรียกอะไรอะทรัพย์สินก็คือที่ดินเนี่ยนะเป็นตัวกำหนดฐานะบทบาทของคนในสังคมนะครับว่าคุณมีที่ดินประมาณเท่านี้คุณมีฐานะคุณมีความรับผิดชอบแค่ไหนทางสังคมนะครับ อ่ะ มาดูทรงใช้การทหารและการศาสนาเพื่อขยายนะครับอำนาจของอาณาจักรนะครับอ่านั่นก็คือท่านเป็นผู้ที่มีความฝักใฝ่ในนะครับศาสนานะครับแล้วท่านก็นะมีการใช้นะกำลังทหารเพื่อนะครับความมั่นคงของอาณาจักรนะเป็นการวางระบบการเกณฑ์ไพร่พลนะครับการวางจัดสรรกำลังต่างๆนะทำให้ท่านสามารถปกครองแผ่นดินนี้ได้ยาวนานถึงสี่สิบปีนะครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะครับ ในด้านศาสนา ในด้านศาสนาเนี่ยนะครับนะ ทรงออกผนวดนานถึงแปดเดือน และทรงบูรณะฟื้นฟูวัดหลายแห่งเช่น วัดพระศรีรัตนนะมหาธาตุนะครับ วรมหาวิหารนะที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับนะเป็นวัดใหญ่เลยนะซึ่งการที่ท่านเนี่ยนะครับ ทรงออกผนวดก็คือออกบวชเนี่ยนานถึงแปดเดือนท่านนะเป็นผู้ที่นะ มีความสนใจฝักใฝ่มีธรรมะอยู่ในหัวใจนั่นเองนะครับก็เอานะ มาส่งเสริมฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับ โปรดเกล้าให้มีการก่อพระปรางที่วัดจุฬามณีซึ่งเป็น ที่ประทับระหว่างผนวดนะโปรดเกล้าให้นักปราชญ์รวมกันแต่งหนังสือมหาชาติคำหลวงนะเพื่อใช้สวดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยได้นำเนื้อหามาจาก มหาเวสสันดรชาดกในพระไตรปิฎกนะครับ ก็คือการเทศมหาชาตินั่นเองนะครับนะดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าในด้านศาสนาเนี่ยนะครับท่านก็นะมีผู้ที่ฝักใฝ่และก็นะอุปถัมภ์นะครับในพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างดีพระองค์หนึ่งนะครับทรงยกที่ดินในพระราชวัง ใช้ในการสร้างวัดพระศรีสรรเพชญ์ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็นรูปแบบนะครับที่ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้ นำมาสร้างวัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยถ้านักเรียนไปที่อยุธยาเนี่ยนะครับ รูปแบบในวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ย ก็คือท่านสั่งให้สร้างสร้างวัดเนี่ยนะครับ อยู่ในเขตของรั้วรั้วของวังของท่านนะก็คือจะมีนะรั้วเตี้ยๆเนี่ยมีประตูเนี่ย ยามที่ท่านเสร็จในการนะ งานพระราชกิจนะครับในแต่ละวันเนี่ยท่านก็สามารถที่จะนะเดินออกมานะก็ออกมาจากในวังท่านแล้วก็เข้าวัดนะอยู่ในรั้วเดียวกันนั่นแหละนะครับก็เป็นรูปแบบนะซึ่งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้เอามาสร้างนะครับถ้าใครเคยไป กับพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับในพระมหาราชวังเนี่ยนะก็จะถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ย ถ้าทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยนะก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับส่วนถ้าเป็นขวามือก็เป็นพระบรมมหาราชวังแต่ก็จะมีรั้วนะครับนะรั้วใหญ่เนี่ยนะครับนะสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ในรั้วเดียวกันแต่ก็จะมีกำแพงนะครับมีประตูนะ แบ่งนะครับว่าส่วนของวัดกับส่วนของวังนะซึ่งได้นำเอารูปแบบของวัดพระศรีสรรเพชญ์ซึ่งนะครับ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับก็ได้เป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านในสมัยก่อนกับเพื่อนบ้านในสมัยของเราเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย ทรงมีพระราชมารดาเป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์สุโขทัยนะจึงได้เสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรสุโขทัยในขณะนั้นนะเพื่อป้องกันการขยายอำนาจจากล้านนานะครับ ต่อมาก็ได้รวมนะสุโขทัยกับอาณาจักรนะอยุธยาเข้าด้วยกัน อาณาจักรนะครับการขยายอาณาจักรเนี่ยนะครับเมื่อขยายขยายอาณาจักรแต่ละอาณาจักรเมื่อขยายไปเต็มที่มันก็จะไปชนกับอีกอาณาจักรหนึ่ง มันก็มีอยู่สองวิธี ก็คือหนึ่งการขยายอาณาจักรด้วยการรบ รบชนะก็ได้บ้านได้เมืองเขาเรียกเอาบ้านเอาเมืองชิงบ้านชิงเมืองนะดังนั้นเมื่อรบไปนะขยายไปแล้วชนะก็ได้บ้านเมืองเขาอาณาจักรก็ยิ่งใหญ่ขึ้น แก่อีกประการหนึ่งก็คือการไปผูก นะก็คือไปเอาเจ้าหญิงนะของอีกเมืองเมืองหนึ่งนะให้มานะ ถวายตัวหรือมามาแต่งงานด้วยนะครับกับเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งนะเพื่ออะไรเพื่อเหมือนเป็นญาติกัน สองเมืองเนี้ยนะก็จะเป็นเป็นเหมือนเมืองพี่น้องกันเป็นญาติกันนะครับ แทนที่เราจะรบกันเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรผูกมิตรไว้นะและต่อมาก็นะในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับก็นะได้มีการรวมสุโขทัยกับอาณาจักรอยุธยานะครับเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้อาณาจักรของเราเนี่ยกว้างใหญ่ไปด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็ถือว่าท่านเนี่ยนะสืบเชื้อสายจากราชวงศ์สุโขทัยนั่นแหละนะครับราชวงศ์สุโขทัยก็เลยเป็นหนึ่งในนะครับห้าราชวงศ์ของ อยุธยานะครับ วันนี้เราได้พูดกันถึงเรื่องของ สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับนะก็ท่านก็ได้วางรากฐานในเรื่องหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องศาสนาเรื่องของการขยายอาณาจักรความนะเป็นปึกแผ่นของดินแดนนะครับการเมืองการปกครองนะ ครูก็เลยยกมาแค่ข้อเดียวเรื่องเดียวก็คือถามว่าจากสำนวนที่บอกว่าสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคมเนี่ยคำว่าศักดินา นะ ก็คือคำว่าศักดิ์ บวกนา นะครับนักเรียนก็ลองเอาไปอธิบายมาที่ว่าศักดินาเนี่ยนะครับมันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ ทำงานมาส่งครูนะครับเวลาที่เหลือก็ให้นักเรียนไปนะครับเรียบเรียงแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ส่งมานะครับพยายามทำงานให้นะเสร็จนะครับ ให้เรียบร้อยนะประจำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ เราก็จะได้มีคะแนนนะครับถ้าเราทำไว้ค้างๆเรานานๆทำทีมันก็เหนื่อยนะครับแล้วเราก็จะขี้เกียจนะ ก็รักษาสุขภาพนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในชั่วโมงต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับในชั่วโมงนี้ก็ สวัสดีครับ